คล้ายกับอันนี้อีกแล้วอะไรเงี้ย ก็จะหยิบมาเล่นก่อนแต่ว่าขอดูก่อนว่า มันเป็นยังไงนะครับยังไม่ได้อ่านละเอียดค่อยๆเล่นนะเล่นตอนนี้ให้เขาตอบยะยุทธมายุทธอัดนาน ตอบเรื่องเอสลาตอบเรื่องตกเลขให้ได้ก่อนยังไม่ได้ตอบผมเลย ผมก็หาคำถามใหม่ๆมาเรื่อย
อืม ครับ
ๆนะครับ ตื่นนอนตอนนี้เหรอโหตี 3เนี่ยนะพี่ป๊อกมาทำอะไรเนี่ยมาตื่นมาละหมาดหรือไงพี่ป๊อก เอาเขียนเลย ตอนนี้เขามา defend เรื่องมรดกอะไรอย่างเงี้ย โอ้ไม่หรอกครับ ไม่ทุกคนหรอกครับ คือปกติอะ แต่พี่ป๊อกนะพี่ป๊อกนี่ผมบอกให้บอกพี่ป๊อกให้นะ พี่ป๊อกเป็นบุคลากรที่ ในวงการคริสเตียนนะสำคัญมากนะ มันวงการคริสเตียนที่มีความรู้อภิธรรมเนี่ย น้อยมากนะ ถ้าพี่ป๊อกเพียงแค่ไปเติมหลักข้อเชื่อของคริสเตียนนะพี่ป๊อกจะกลายเป็นบุคลากรคริสเตียนที่แบบว่าสำคัญมากๆเลย มันแล้ว skill ที่พี่ป๊อกมีมันจะ unique มากเลยนะ จริงๆนะมันจะ unique แล้วมันจะไม่มีใครแบบ มันเป็นที่ต้องการของโบสถ์อ่ะ เออโบสถ์เนี่ยไม่ค่อยมีใครรู้เรื่องพวกนี้ เวลาพูดเรื่องนี้ก็จะ blank อะไรเงี้ย พูดง่ายๆคือเวลามีคนที่แบบ เรียนพวกนี้มาแล้วมาในโบสถ์เนี่ย คนในโบสถ์ตอบไม่ได้ คนในโบสถ์จะมาตอบเรื่องเจตสิกอะไรเงี้ยตอบไม่ได้หมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์ อันนี้เอาง่ายๆนะเอาง่ายๆนะผมยังไม่เคยเห็น คริสเตียนคนไหนที่จบปท9ไม่มี ไม่มี เข้าใจแต่ไม่มีเลย ไม่มี แต่ว่าแต่เป็นปทอาปท7ปท5อะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าปท9เนี่ยผมไม่เห็นเลย ไม่เห็นปท9สักคนเป็นคริสเตียนไม่เห็นเลยนั่น แต่ถ้าเกิดมีคนสักคนเนี่ย อันนี้เนี่ยคืองี้มีคนหนึ่งนะ ที่ผมรู้จักนะ ที่ใกล้เคียงปท9สุดเขาจบปท7มั้งถ้าจำไม่ผิดนะหรือสักอย่างเนี่ยวันนี้แหละ แล้วมาเป็นคริสเตียนนะ ก็จะเหมือนพี่ป๊อกเลยเหมือนพี่ป๊อกเลยแบบคล้ายๆพี่ป๊อกเลย ว่ามีความรู้สูงพูดอะไรพูดภาษาพุทธไปอย่าง ดีมากๆเลยพี่ป๊อกเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นการเป็นบุคลากรที่สำคัญในวงการคริสเตียนเลยนะ สำคัญมากเลยเพราะว่าคริสเตียนส่วนน้อยมากที่จะเข้าใจ ความเชื่อพูดแบบลึกซึ้งอะไรเงี้ยส่วนน้อยมากจริงๆในพี่ป๊อก <laughs> ในพี่ป๊อกก็ต้อง แต่ว่าพี่ป๊อกอาจต้องเพิ่มนะเพิ่มความรู้คริสเข้าไปแค่นี้ซึ่งเพิ่มไม่ยากง่าย แบบ ไม่จำเป็นไม่จำเป็น พี่ป๊อกเพียงแค่ต้องหาเทรนเนอร์ที่ดีแค่นี้ นะครับแล้วก็สบายเลย <coughs> เหมือนกันนะไม่ค่อยมีคริสเตียนคนไหนที่มีความรู้เรื่องมุสลิมไม่มีเหมือนกัน น้อยเหมือนกัน <laughs> นั่นแหละก็อยากจะหนุนใจพี่ป๊อกนะมันเป็น skill ที่หายากนะไม่ได้ useless นะโคตรจะมีประโยชน์เลยนะ แต่ว่ามันยังไม่เป็นที่ คือพี่ป๊อก ไม่เป็นที่รู้จักอ่ะพูดง่ายๆนะครับก็ อืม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  อืม นั่นแหละ สิ่งที่พี่ป๊อกเป็นมีคุณค่านะครับมีคุณค่า ต้องเพียงต้องหาคนที่เขาปลดปล่อย ให้ได้ อ่า อืมอืมอืมนั่นแหละโบสถ์ยังรองรับคนที่เป็นพุทธจ๋าแบบเชิงแบบเนี้ย เป็นพุทธสายเป็นพุทธสายปฏิเวทอ่ะพูดได้ง่าย โบสถ์ไทยเนี่ย ยังดีลกับคนกับพุทธสายปฏิเวทได้ไม่ดีนะ โบสถ์ไทยนะ อ่าอืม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  อืมครับ นั่นแหละมันจะต้องหาไอต้องมีชุมชนสักชุมชนหนึ่งเนาะซึ่งเป็นพุทธสายปฏิเวทเนี่ยมาจับกลุ่มนะ เป็นคริสเตียนที่มีอดีตเป็นสายปฏิเวทเนี่ยมานั่งจับกลุ่มคุยกันอะไรเงี้ย ว่าจะทำการประกาศหรือทำการเป็นพยานกับพุทธแบบนี้ยังไงมันต้องทำแบบไหน แต่ผมไม่ระแวงนะผมโอเค ผมโอเคผมรู้ว่าพระเจ้าสร้างมาแตกต่างกันแต่ละคนก็จะมีประโยชน์ของมันเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าเราจะใช้ประโยชน์มันได้หรือเราใช้มันเป็นหรือเปล่าว่าใช้ประโยชน์เป็นยังไง นะ ไม่จำเป็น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  ไม่จำเป็นครับไม่คือมันจะมีคริสเตียนที่เป็นเก่งสายวิทย์มี มันเป็นคริสเตียนที่เก่งสายทนายสายมันคือมันมีอยู่แล้วพี่ป๊อกแต่คริสเตียนที่เป็นสายปฏิเวทเนี่ย มันหายากมาก มันน้อยมาก ไอ้คริสเตียนที่เก่งวิทย์เนี่ยมีเยอะพี่คริสเตียนเก่งเลขมีเยอะคริสเตียนนักธุรกิจมีเยอะคริสเตียนรวยมีเยอะคริสเตียนจนๆมีเยอะคริสเตียนที่พระคือไอ้พวกนี้มันมีอยู่แล้ว แต่คริสเตียนสายปฏิเวทเนี่ย อันนี้ rare rare อันนี้ rare อันนี้ rare อันนี้ก็ฝากหนุนใจพี่ป๊อกนะให้รักษาชีวิตเอาไว้มัน rare มัน rare item rare item แล้วพี่ป๊อกจะเป็นประโยชน์ ได้ป๊อกจะเป็นประโยชน์ในวงการคริสเตียนมหาศาลเลยเพียงแต่ว่า อาจจะต้องหาชุมชนสักสองสามคนอะไรเงี้ยที่แบบว่าคุยกันบ่อยๆ แล้วก็ตั้งเป้าหมายจะเป็นพยานให้กับชาวพุทธสายปฏิเวทอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยนะครับก็ แต่โอเคมันก็มีข้อที่ต้องระวังเนี่ยเพราะบางครั้งเนี่ย บางครั้งพี่ป๊อก ต้องเข้าใจว่าพี่ป๊อกอาจจะมีพื้นฐานคริสเตียนน้อยไง เวลา คำศัพท์มันมีคำศัพท์นะพี่นะเขาเรียกว่า contextualize ภาษาทางนี้เรียก context คือการปรับตัวให้เข้าบริบท อย่างเงี้ยแต่บางครั้งเนี่ยเนื่องจากว่าพอเราพื้นฐานคริสเตียนน้อยเนี่ยเราปรับตัวบางทีพี่ป๊อกอาจจะปรับแรงเกินไป พอปรับแรงเกินไปเนี่ยกลายเป็นว่าโอเคคนพุทธฟังลื่นหูแต่คนคริสต์ฟังแล้วแบบ ใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะอย่างเงี้ยก็คือพี่ป๊อกปรับแรงเกินไปไงมันก็ชาวพุทธฟังลื่นหูนะแต่ชาวคริสต์ฟังเอ๊ะ ใช่เหรอวะป๊อกมันพูดอะไรวะ อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยงั้นถ้าเกิดพี่ป๊อกมีความรู้คริสเตียนด้วยเนี่ยมันก็พี่ป๊อกก็จะรู้การปรับอย่างเหมาะสมพูดง่ายๆครับก็แต่ว่าเป็นประโยชน์พี่อันนี้ผมฟันธงเป็นประโยชน์เพียงแต่ต้องหาคนปลดปล่อยพี่ให้ถูกต้องแค่นี้ เป็นประโยชน์แน่นอนครับอันนี้ผมรับรอง คือคริสเตียนที่เป็นคริสเตียนที่คุยกับ atheist อะไรเงี้ยมันมีใช่ไหมคริสเตียนที่คุยกับผู้ไม่เชื่อเนี่ยมี แต่คริสเตียนไทยนะที่คุยกับคนแบบ ที่คุยกับพุทธแบบสายปฏิเวทนะไม่ใช่ปฏิบัตินะอันเนี้ยน้อย น้อยน้อยน้อยมากบอกเลย ครับสักครู่ครับเดี๋ยวผมต้องรีบต้องไปละไปส่งภรรยาละ